เหตุการณ์มันเป็นยังไงพี่
ก็เหตุเกิดประมาณตอนตี 2:30ของคืนวันเสาร์ที่ 29ครับ
ครับ
ก็ คือปกติร้านกาแฟจะไม่มีคนเฝ้าครับจะปิดร้านไว้ก็มีชายหญิงน่าจะเป็นผู้ชายกับผู้หญิงสองคนนะครับ
ครับ
ก็ขับรถมาแล้วก็ คนขับก็หย่อนคนซ้อนไว้แล้วก็คนซ้อนก็เข้ามาขโมยของภายในร้านนะครับโดยแงะประตูบานใหญ่ของร้านเข้าไป ก็ของที่หายก็จะเป็นพวกเครื่องบดกาแฟแล้วก็ มีพัดลมตั้งพื้น2ตัวแล้วก็อุปกรณ์การชงกาแฟ เป็นก้านชง2อันครับที่หายนะครับก็มูลค่าประมาณรวมๆก็น่าจะสัก
อืม
40,000 บาทได้ครับ ครับผมก็ใช้เวลาประมาณ20 นาทีก็เรียบร้อยแล้วก็ขโมย
อืม
มาเป็นมอเตอร์ไซค์คันเดียว ครับผมวิ่งรอบเดียวแล้วก็ขนของทีเดียวหมดเลย
อืมเคยเจอเหตุการณ์นี้ไหมครับ
ไม่เคยครับ
อืม
ก็ไม่คิดว่าจะเจอเหมือนกันเพราะว่าจริงๆก็ก่อนออกจากร้านก็ล็อกประตูกันดีดีอยู่แล้วครับ
อืม
เผื่อมีคนเห็นคลิปก็ คุ้นเคยหรือว่าอะไรก็อยากให้ช่วยแจ้งเบาะแสกันนิดนึงครับครับผมก็ประมาณนี้
อืม